สวัสดีครับทักทายนะครับบา่ายเบงคอนนะครับก็วันนี้จะมาคุยพิเศษกันในช่วงหน้าหนาวนะครับที่กําลังจะมาถึงเมื่อจะเป็นคนสัตว์รั้วพืชหน้าหนาวที่เราจะมาถึงนี้นะครับย่อมมีปัญหากันเสมอเสมอนะครับเหตุผลเพราะว่ามีคําถามมามากมายครับที่จะถามว่าหนาวแล้วเลี้ยงสัตว์ได้หรือไม่วันนี้มีคําตอบจุดคลายแมก็กมาฝากสําหรับคนที่เลี้ยงสัตว์น้ําสัตว์น้ามีกุ้งปลาและก็กบแต่ปัญหาในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาย้อนกลับไปสักประมาณ2เดือนที่ผ่านมานะครับ ปลาติดเชื้อทั่วประเทศไทยกุ้งมีปัญหาขี้ขาว EMS เนี่ยแก้กันไม่ตกกบติดเชื้อทุกภูมิภาคของประเทศไทยแต่ณวันนี้เป่าเอกเมืองคอนเอาอยู่ครับเชื่อไหมครับว่าณวันนี้หลายคนเนี่ยอยากที่จะเอาให้กบของตัวเองเนี่ยไม่เป็นโรคปลาที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ยไม่เป็นโรคกุ้งที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ย ไม่มี EMS หรือขี้ขาวแต่สัรหากันมากมายมหาศาลหลายคนนะครับได้ดู YouTube แล้วก็พุ่งประเด็นมาที่เบคซินครับตัวนี้เบคซินขออนุญาตซื้อเบคซินอย่างเดียวได้ไหมไม่ขายให้ถ้าเกิดคุณอยากซื้อเบคซินตัวนี้อย่างเดียวนะครับต้องคุยกับบ่าเอกมืองคอนก่อนต้องผ่านด่านแรกนะฮะถามว่าทำไมถึงผ่านผมพนักงานผมไม่ขายให้นะตัวเดียวครับ เหตุผลเพราะว่าคิดเองเออเองทําเอง,เองแล้วต่อไปจะมาด่าเบาเอกทีหลังว่าไอ้เบาเอกแม่งคีโมว่ะแบคซีนเอาไม่อยู่บอกว่าไม่ใช่ความสําเร็จมันเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวมันเล็กน้อยแค่นั้นเองครับแบคซีนตัวนี้ครับมันสามารถที่จะเข้าไปทําลายล้างเข้าไปป้องกันเชื้อในสัตว์น้ํปลากุ้งแล้วก็กบนั่นคือ 1. เชื้อแบคทีเรียครับ 2. เชื้อโปรโตโซัว3 เชื้อไวรัสและ4เชื้อราครับ4เชื้อเท่านั้นนะฮะหลายคนบอกว่าเชื้ออื่นระเบิกเชื้อบงเชื้อบ้าไม่เกี่ยวนะครับนะฮะคนที่เลี้ยงเนี่ยบ้าทั่งไปแล้วครับเพราะว่าปลาติดเชื้อเอาไม่อยู่ไม่รู้ทาไงครับโทรมาหาผมผมบอกเฉพาะตัวนี้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้ก้าวสู่ความสําเร็จมันมีหนึ่งชุดที่เรียกว่าชุด ให้คุณก้าวสู่ความสําเร็จราคาพิเศษด้วย1ชุดมีอะไรบ้างหยิบขึ้นมาเลยนะฮะหชุดแห่งความสาเร็จแบคซินไม่เกี่ยวแบคซีนย,ย,ยกไ้ก่อนนะฮะชุดแห่งความสาเร็จครับชุดนี้อย่างแรกครับแร่ธาตุยูพาร์ตเมจิกเกอร์ติดนะฮะแร่ธาตุยูพาร์ตโฟอินวันครับตัวนี้เป็นนวัตกรรมจากเกาหลีใต้นําเข้าผลิตที่เกาหลีใต้ครับมาเป็นกระสอบ20กิโลแต่ประเทศไทยไม่สามารถมีกําลังพอที่จะทดลองทีละกระสอบ เอาทีละกิโล2กิโล5กิโลไปผมจัดครับตัวนี้ปกติคือ1กิโลเนี่ยเจ็บาทผมจับคู่เลยครับ2กิโลเลยฮะก็คือจับคู่มาอย่างนี้นะครับช็อกิโลนะครับ2กิโลนี้คือตั้งทุนไว้ก่อนนะฮะเราให้กิโลห้าร้อยสองกิโลคือ1000เอนไซม์น้ำและเอนไซน์ผงครับ2ตัวนี้ครับเอนไซน์น้ำา1ลิตร950ครับ เอนไซม์ผง1กิโล9 5กรรวมแล้ว1,900บาทเหลือเพียงพันเดียวเมื่อกี้อยู่พาสองกิโลไปแล้วนะครับหนึ่ตัวนี้อีก2ตัว1นกิโลกับ1นลิตรครับอีก1,000คือรวมกันแล้วเนี่ยสามพเหลือ2,000ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ชุดนี้คือชุดพิเศษครับถ้าเกิดวันนี้ใครที่ปลากุ้งกบติดเชื้อปลาเดิมแรกครับต้องมีวัคซีน650้บาทนะครับสองรกรัมตัวนี้ครับถ้าเกิดปลาติดเชื้อกุ้งติดเชื้อกบติดเชื้อนะฮะ ต้องใช้ตัวนี้ครับอตัตราส่วนอาหาร1กิโลต่อตัวนี้10กรัม2ช้อนที่มีอยู่ในกระปุกหรือว่า1ช้อนโต๊ะ1ช้อนกินข้าวครับ10กรัมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีวิธีป้องกันแต่แรกทํำยังไงให้ใช้น้อยที่สุดครับถ้าเกิดปลา2เดือน3เดือนแล้วเนี่ยกุ้ง50วัน60กว่าวันเนี่ยมันกินอาหารเยอะคุณให้ตัวนี้ใช้ปริมาณเยอะมากเดี๋ยวจะมาป้องกันตั้งแต่แรกกันครับตัวนี้เพียวๆได้ไหมไม่ได้ครับห้ามมันต้องมี2ตัวนี้เข้าไปด้วยครับก็คือเป็นตัวที่จะไปเเคคือบให้ตัวซีนน่ ติดกับอาหารและก็มีประโยชน์ในการเพิ่มโปรโตีนตั้งแต่5% 10% 20%นี่คือเอนไซม์โปรตีนเสริมผมแล้วก็น้ำครับ2ตัวนี้และตัวที่3ครับนี่คืออยู่พักแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้น้อยคุณต้องเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มกินอาหารมือแรกตัวแบคซินตัวนี้ครับแบคซินผมอ่านให้ฟังนะครับแบคซินใช้ป้องกันและรักษาอาการป่วยของสัตว์น้ำที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในปลา ป้องกัรรักษาโรคตัวดำท้องบวมน้ำเกร็ดตั้งตาโปนตัวซีดด่างกกหูบวมตกเลือดคลีบหางเปื่อยแผลตามลำตัวว่ายน้ำไม่มีทิศทางนี่คือวัคซีนครับนะครับต่อไปในกบป้องกัรรักษาโรคขาแดงขาบวมท้องอืดบวมตกเลือดลำไส้เน่าคอเอียงตาขุ่นกระแตเวียนนะครับแผลตามลำตัว ปากเปื่อยแล้วก็ผิวพองเป็นน้ำครับในกุ้งป้องกันและรักษาโรคเรียงแสงเหงือกบวมน้ำเหงือกดำหนวดกุดที่ขาวหลังขาวตับฟอตับซี่ตับโตเสี้ยนดำตายเดือนและตัวหลวมครับยังมีตภาพน้ำด้วยนะผมไม่อ่านถึงนะฮะก็ตภาพน้ำก็ว่านไปตัวนี้เป็นตัวที่จะเข้าไปในการป้องกันและก็รักษานะครับ ก็ทำลายเชื้อแบคทีเรียเป็นหลักในสัตว์น้ำเนี่ยเชื้อที่มากที่สุดคือเชื้อแบคทีคเรียตามด้วยโปรโตส่วนครับเชื้อไวรัสเนี่ยเล็กน้อยครับเชื้อรายก็แทบจะไม่เห็นเน้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณป้องกันเอาไปผสมอาหารให้ตั้งแต่มือแรกจนครบ7วันทุกมื้อครับอัตราส่วน5กรัมต่ออาหาร1กิโลแต่ถ้าเกิดแก้ปัญหารัรกษาต้อง10กรัมหรือ15กรัมต่ออาหาร1กิโลป้องกันดีกว่านะครับวับคซีนเข้าใจนะ พระเอกของเราก็คือแร่ธาตุยูพาสตัวนี้ครับถ้าเกิดเป็นชุดพิเศษชุดนี้นะฮะรวมทั้งเอนไซม์น้ำเอนไซน์ผงนะครับผมขอว่าเดือนแรกเนี่ยคุณต้องใช้คู่กันตัววัคซีนเมื่อกี้7วันป้องกันนะครับ7วันแล้วหยุดเลยนะฮะหยุดเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะดื้อยามียูพาสเอนไซม์ผงและเอนไซม์น้ำครับตัวนี้3ตัวนี้ต้องใช้คู่กันเนี่ยครับ3ตัวเนี้ยต้องคู่กันนะครับยูพาสหนึ่งกิโลมี100ช้อนโต๊ะนะครับ เอนไซม์ผง1ก uh, like like ิโลมี100ช้อนโต๊ะครับเอนไซม์น้ำา1ลิตรมี100ช้อนโต๊ะครับอาหาร5กิโลคุณผสมอย่างนี้ครับใช้ยูพาร์ึ1ช้อนโต๊ะเอนไซม์ผง1ช้อนโต๊ะและเอนไซม์น้ำา1ช้อนโต๊ะครับวิธีการคืออาหาร5กิโลเตรียมไว้ในกระมังครับเตรียมน้ำไว้สักประมาณ1ลิตรนะครับหรือลิตรครึ่งก็ได้ครับขวดน้ำใหญ่ฮะตวง1ช้อนโต๊ะพาร์สใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ เอนไซม์ผงใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะเอนไซม์น้ำใส่ลงไปครับแล้วก็เกลือแกงอีก1่ช้อนโต๊ะเป็นเกลือผงแล้วก็คนคนคนในน้ํา1ลิตรถึลิตรครึ่งน,นะฮะให้เกลือละลายพอแล้วก็เทราดลงไปในอาหารเทราเสร็จคลุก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 ,ลก,ลกเสร็จปั๊บนะครับคุณทิ้งไว้สักประมาณ20-30นาทีเอาไปให้ปลากุ้งกบกินเหลือเก็บไว้ได้ครับมื้อต่อไปวันต่อไป3วัน5วันต่อไปไม่มีปัญหาครับยิ่งดีซะอีกเพราะว่า ความชื้นในอาหารจะน้อยลงต่ําลงครับใน7วันแรกอย่าลืมนะครับบวกตัวนี้ตามปริมาณที่ผมบอกด้วยนะฮะวัคซีนเข้าไปสิ่งที่ผมพูดวัคซีนผมยกไปแล้วนะฮะให้7วันแล้วครบแล้ว3ตัวคือยูพาร์ตเอนไซม์น้ำเอนไซม์ผมผมขอว่ากุ้ง1เดือนต้องให้ต่อเนื่องทุกวันทุกมือ้อปลา1เดือนต้องให้ต่อเนื่องทุกวันทุกมือ้อกบ1เดือนต้องให้ต่อเนื่องทุกวันทุกมื้อครับ เมื่อสร้างภูมิคุ้มกันสร้างโครงสร้างสร้างความแข็งแรงแล้วในเดือนที่สคุณอาจจะให้วันเว้นวันมือเว้นมือสองวันเว้น3วันให้แล้วแต่ความศรัทธาครับหลังจาก1เดือนเพื่อให้ต้นทุนคุณลดลงและการกินอาหารที่เป็นปกติรวมทั้งสร้างภูมิให้กับสัตว์ปลากุ้งกบงที่ผมพูดถึงเนี่ย2,000บาทเนี่ยมันแทบจะไม่มีมูลค่าเกิดขึ้นเลยครับผมบอกแล้วว่า เมื่อคุณนําสินค้าของบ่าวเอกเมืองคอนที่เป็นชุดๆไปใช้นะฮะไม่ใช่ตัดสินใจเองเออเองเลือกเองนะฮะตามคําแนะนําสิ่งที่ได้มาคืออย่างแรกคําว่าปลอดโรคโตไวกํากไรงามต้องเกิดอย่างที่2นะครับต้นทุนเรื่องอาหารคุณต้องลด20-30%ถ้าเกิดต้นทุนอาหารไม่ลด20-30%คุณไม่ต้องใช้สินค้าเราเลยครับการเติบโต สวนทาง20-30%อย่างที่3การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จับสัตว์ขายก่อนใครอื่น20-30%ลองแวะเข้าไปดูวันนี้ผมโพส์ใน y o u u u b เบ่าเอกมงครน,นะครับแล้วก็ไปดูในเพลย์ลิสต์ในกลุ่มของสัตว์น้ำแต่หน้าวันนี้ซื้อซ้ำเกิน90%นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจและเกษตรกรไว้ใจต้อนรับเป็นอย่างดีไปที่ไหนครับมีของติดไม้ติดมือมาโดยตลอดเพราะเราทำให้คุณ ก้าวสู่ความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองเป็นพื้นฐานหลักขอบคุณครับสวัสดีครับ